ปีนี้เพิ่ม 2 น้องใหม่ ส่องอันดับโลก 18 ชาติศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 วอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2025 ที่เตรียมเปิดฉากจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 4 มิถุนายน วันที่ 27 กรกฎาคม 2568 โดยในครั้งนี้สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB จะมีการเพิ่มทีมจากเดิม 16 ชาติ ขยับไปเป็น 18 ทีมประกอบด้วย 2 ทีมใหม่ สาธารณรัฐเช็กแชมป์ชาเลนเจอร์ลีก 2024 และเบลเยียมที่จบรายการด้วยอันดับ 4 แต่มีอันดับโลกดีที่สุดในบรรดาทุกทีม จึงได้สิทธิ์เลื่อนชั้น ซึ่งก่อนการแข่งขันฝ่ายจัดได้มีการประกาศอันดับโลกใหม่ปรากฏว่าแชมป์เก่า อิตาลียังคงครองเบอร์หนึ่งของโลกส่วน ทัพนักตบลูกยางสาวไทย ยังคงอยู่อันดับที่ 13 ของโลกด้วยการมี 194.91 คะแนน ส่วนในระดับทวีปยังคงรั้งอันดับ 3 ของเอเชียเป็นรองจีนเบอร์ 1 ที่มี 350.30 คะแนนและญี่ปุ่น อันดับ 2 ของเอเชียที่มี 325.18 คะแนนขณะที่อันดับ 4 คาซัคสถานมี 112.89 คะแนน อันดับโลกวอลเลย์บอลหญิงล่าสุดของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB อันดับ 1 อิตาลี 437.03 คะแนน อันดับ 2 บราซิล 407.09 คะแนน อันดับ 3 สหรัฐอเมริกา 362.27 คะแนน อันดับ 4 ตุรกี 352.61 คะแนน อันดับ 5 จีน 350.30 คะแนน อันดับ 6 โปแลนด์ 349.75 คะแนน อันดับ 7 ญี่ปุ่น 325.18 คะแนน อันดับ 8 แคนาดา 284.76 คะแนน อันดับ 9 เนเธอร์แลนด์ 283.99 คะแนน อันดับ 10 เซอร์เบีย 280.42 คะแนน อันดับ 11 โดมินิกัน 260.54 คะแนน อันดับ 12 เยอรมนี 222.03 คะแนน อันดับ 13 ไทย 194.91 คะแนน อันดับ 14 เบลเยียม 190.98 คะแนน อันดับ 15 สาธารณรัฐเช็ก 189.61 คะแนน อันดับ 19 ฝรั่งเศส 157.50 คะแนน อันดับ 20 บัลแกเรีย 153.92 คะแนน อันดับ 35 เกาหลีใต้ 104.61 คะแนน